สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทยโดยอาจารย์หน่อง ณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันเป็นประจำทุกวันกับเรื่องราวชวนคิดแนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่อง กฎแห่งความโชคดี EP 4 ผู้ฟังทุกท่านครับ ความโชคดีที่ครูบาอาจารย์ได้ให้แนวทางเอาไว้นั้นท่านบอกว่า ในหลายๆ ครั้ง ให้เรากำจัดความเชื่อความงมงายออกไปเสียบ้าง การที่เรานั้น คำว่างมงายด้วยการเชื่อหรือศรัทธาในสิ่งที่ อันตราย น่ากลัว พิสูจน์ไม่ได้ ตกเป็นเครื่องมือแน่นอนครับ เราอยากโชคดีเราต้องกำจัดความงมงายออกไป ต่อมาความโชคดีเกิดขึ้นจากบุคคลที่ควบคุมวาจาเป็นครับ รู้จักการควบคุมวาจา คำบางคำไม่ควรแม้แต่จะเอื้อนเอ่ยรวมถึงคิดถึงฉะนั้นการควบคุมวาจาได้ก็จะทำให้เราโชคดีอยู่ตลอดเวลา ต่อมาครับท่านบอกให้เราควบคุมความรู้สึกเสมอ มีผู้คนมากมายปล่อยให้จิตใจกระเจิดกระเจิงความรู้สึกต่างๆเครียดแค้นชิงชังไม่ควบคุมอารมณ์ความรู้สึก ทำให้จิตใจของเรานั้นสั่นคลอนสั่นไหวคิดแต่เรื่องที่ไม่ดีในที่สุดก็จะดึงดูดโชคร้ายหรือแบดลัคเข้ามาในชีวิต ต่อมาครับท่านบอกว่าให้สร้างคุณสมบัติที่ดีให้แก่ตัวเองซึ่งแน่นอนครับคำว่าคุณสมบัติเริ่มตั้งแต่คนสุขภาพดี บุคลิกดี มีแนวความคิดที่ดี มีวิธีการสื่อสารที่ดีมีแนวทางการปฏิบัติตัวปฏิบัติตนที่ดีรักในการเรียนรู้ชอบในการฝึกฝน เข้าร่วมเรียนรู้ในการฝึกอบรมรักในการส่งมอบและแบ่งปันขยันในการเสริมสร้างศักยภาพให้แก่ตนเอง หากเราสามารถสร้างคุณสมบัติดังที่กล่าวมาค่อยทำค่อยเป็นค่อยไปความโชคดีก็จะปรากฏและบังเกิดครับฉะนั้นความงมงายอย่าให้อยู่ในตัวเราวาจาควบคุมเขาให้ได้ความรู้สึกดูแลบริหารจัดการให้ดีจากนั้นให้สร้างคุณสมบัติที่ดีให้แก่ตัวเองความโชคดีก็จะถาโถมเข้ามาหาตัวเราครับ วันนี้ขอให้ผู้ฟังทุกท่านมีแต่ความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิตเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีทุกท่านครับ